เคยได้ยินไหมครับว่าทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นรอบตัวเราเนี่ย ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้มากขึ้น แล้วทุกคนในที่นี้ เคยมีคนที่อยากจะกลับไปเจอเพื่อแก้ไขอะไรบางอย่างไหมครับ แต่ถ้าถามผม
กูชอบมึง
ฮะ ไอ้นี่แหละครับ ตัวปัญหาของผมเอง ตั้งแต่ที่ผมมาปฏิเสธมันไป มันก็หลบหน้าผม เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้
มึงไม่รู้เหรอเนี่ยเหมือนว่าครอบครัวมันจะต้องย้ายไปต่างประเทศอ่ะ
เอา มาคอส เฮ้ย มาคอส นี่มึงจะเอาแบบนี้ใช่ไหม
นี่ป้ารู้นะมีคนก้าวข้าม friend zone อยู่ใช่ไหมล่ะจ๊ะก่อนนอนนะจ๊ะเอายาเนี่ยไปเทใส่หนังสือที่ชอบนะเรื่องอะไรก็ได้แล้วเรื่องมหัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นจริง
เชื่อก็ออกลูกเป็นควายแล้ว จริงๆ
นี่ ตื่นได้แล้ว
เฮ้ย ไอ้มาคอส นี่มึงมาอยู่ที่นี่ได้ไงอะ ว่าแต่ ที่นี่มันที่ไหนวะ แล้วทำไมมึงสองคนถึงแต่งตัวอะไรอย่างนี้เนี่ย มึงเรามางานพรอมกันเหรอ
ข้าว่าคนที่ประหลาดน่าจะเป็นเจ้ามากกว่า
เออว่ะ สิ่งก่อสร้างเป็นประมาณนั้น เฮ้ย สถานที่ที่ไม่คุ้นเคยแบบนี้ ชัดเลย เฮ้ย จริงด้วยอ่ะ เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย เฮ้ย ไม่คุ้นเคย ไม่คุ้นเคยสุดๆ อะไรกันนี่ เหมือนจะคุ้นแต่ก็ไม่คุ้น เฮ้ย ใครก็ได้ช่วยด้วยไม่เอา คุณกำลังจะบอกว่าทั้งหมดเป็นความผิดของผมงั้นเหรอ การที่ผมเข้ามาอยู่ในโลกแห่งนิทานนี่คือความผิดผมเหรอ เอาผมไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลย
ก็เนี่ยนะถ้าเธอเนี่ยแค่พาเจ้าชายไปจุมพิตเจ้าหญิงได้สำเร็จนะชีวิตในอนาคตของเธอก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาลการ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 
ขอแค่มีกันอยู่ ไม่รู้พรุ่งนี้ฉันนั้นฉันไม่หวั่นใจขอเธอจับมือไว้จะไกลแค่ไหนฉันไรฉันไม่เคยกลัว Only you Only you อย่าปล่อยมือกันได้ปะ Only you Only you จิกดาจิกดาจิกดา Only you Only you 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 ไกลแค่ไหนฉันไรฉันไม่เคยกลัว
ว่าไงครับ ถ้าคบกับผมวันนี้ แถมฟรี บอกรักเช้ากลางวันเย็น
เย็นพ่อมึงดิ